สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Video Training ชุด Unity Android Game นะครับโดยเราจะทำการใช้โปรแกรม Unity นะครับสำหรับการพัฒนาเกมนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android
สำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของนะครับข้อตกลงต่างๆนะครับ แล้วก็การที่เราจะค้นคว้าหาความรู้ที่เกี่ยวกับการพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือว่าการอัปโหลดส่วนต่างๆของซอฟต์แวร์ขึ้นไปยัง Google Play นะครับครับที่ Developer Console ครับนอกเหนือจากที่เราจะสามารถที่จะใช้ในการสมัครเป็นนักพัฒนาของ Google นะครับเรายังสามารถที่จะศึกษาในเรื่องของข้อตกลงต่างๆ ที่ Google Play นะครับมีให้เราศึกษานะครับ โดยที่นะครับเราสามารถที่จะนะครับเข้าไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาตัว Android นะครับ ในลิงก์ทางด้านล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android Developer Android Design android.com นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับในเรื่องของการเข้าไปยังศูนย์ช่วยเหลือต่างๆนะครับ ปัญหาที่ทราบแล้วก็การติดต่อนะครับ การสนับสนุนต่างๆ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้ามาดูนะครับในเรื่องของข้อตกลงต่างๆนะครับ หรือว่าที่ Google นะครับได้ไกด์ไว้ให้นักพัฒนาต่างๆนะครับ ได้ เข้าถึงนะครับในเรื่องของการที่จะ อัปโหลดและข้อกำหนดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ราคาและการชำระเงินนะครับ การใช้ในส่วนของ Store ของเรานะครับ หรือว่าการอนุญาตสัญญาอนุญาตต่างๆนะครับ เรื่องของแบรนด์ และก็การประชาสัมพันธ์นะครับ หรือว่าการนำเอาผลิตภัณฑ์ออกนะครับ หรือว่าเลิกจำหน่าย ข้อมูลของนักพัฒนาแล้วก็ข้อกำหนดต่างๆนะครับ ในเรื่องของ กฎหมายนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้จากในส่วนของ GooglePlay Developer นะครับ